มาสูงแค่พี่น้องประเทศหลายตนตักกันในวันที่สามสิบสามเดือนแปดปีคริสต์สองหิงสาวสี่ค่ะ เมื่อไรเขาขามาเอากันลอง กาปอเตียดญา หมักสด กวนในจึงได้ปัจจัน เอิงโหปง ปีนอทั้งหลาย ที่เรียกว่าโหปงเอิงเมืองปิง ตีเกียกงัก จอกกูเริ่มใจคนเมืองส่งมานี่ได้ว่าตีจอกงัก กาหลงหนึ่งลำ กาเล็กหนึ่งลำ ญาหมากสอดหำปิ้ว เย่าก็กวย เฮ็ดสังลาโหคำมือว่า เผยสัมมามังลา อานันได้อำหู จุ่มไหลเปิ้โนดโคเขียว กาปอเตียด มีศักดิ์ศรีหลักฐาน เขาหนังกันมังกันขึ้นห้า มันโนดห้า อานั้นก็ พี่น้องบาโอยำหือ หมากสอดสมา กาหลงหนึ่ง กาอ่อนหนึ่ง ปิว ปีน้องทั้งหลาย อันไหนอยู่ที่แล้วก็ลู่ อยู่ที่แล้วก็ซุ่ม ตายมา มีเดียว สิกใดโคเขียวเฮาคาในลีเอ็นหลูตีตีว่าว่า เฮสังแล ปีใกล้ยากินกากินขันเจียงนั่นไหล เสียงดังการเมืองอำเตียกเลี้ยงห้าเอาจื้อเสียงสิได้เฮ็ดกินมาปานสิปานไว้ห้า เป็นดับปีเป็นไว้ห้า เฮ็ดสังแลตายอ่ำมีเดียว ตีในกอลีทัศางปา ปีน้องเฮาว่า ตีเสียนหวีเลียนตีเลียนไป วนซึกอ่ำตันผังกัน ตีเมืองอยู่ ป้องจู้หนังกันหักหลังกันเสเปิดโนดยื้อได้ยาก็ค่อนทุกแบบ เฮาก็หัน จีล้านภายใหม่ ซื้อหารอีกป้าผู้กวนจีวิงเป็นก็เอาตายเลยลองวานไทยไม่กล้าขัด ตีนั้นก็มี น้ำคำก็หอขึ้นกา ก้นเมืองใต้จากไรมักมันจีมาใหม่ว่ากาปอเต ลำรวยเหมือนเป็นหอวัวหอควายขึ้นกาเสด็จส่งขายเมืองขี่ อยู่ที่แล้วก็ เฮียสังแลเป้ทุกข่ายสิใต้เฮาจุ่มในลีเอ็ดลูเขาไว้ ปีดอกเฮาว่า สมา โหปงเอิงโหปง เอิงเมืองเป้งหายอนนอมตีจอกงัก สองเมียจอกงักไหนพี่น้องทักเลย หมักซอดในมันเตียกยามนะ กาหลงจูมันให้ปิวหนึ่งลำฮัมปากาเล็ก หนึ่งลำสิแลไวกว่า โหคำมา เมืองลับสิ่งจ้อมห้อมในกา ใครว่าใน ลู่ซุ่มก๋อยยกย้อย อ่ำมีเดียว ตีใน ลีไม่ใจ จอม SSPP โคเขียวสิไดกาโปเตียเฮาคา ซึกเขาอันไปก็ไป อันเลียนก็เลียน อันยื้อกันตายเหมือนนังไล่คาซะนี่ก็มี อันเป็นยื้อตายก็มีอันยาหมากซอดก็มี อันยากินสไนปาก็มีตายอยู่ติ๊กติ๊ก ก้นหลงจะตั้งเหนือแต่มันไล่ใส่ใจ เฮาหอดถึงที่ไรก็การค้าขายเฮาหลีมอกกันนั่นกุ้ยย้อนว่าเฮาเฮ็ดแต่ไปบางมีเนี่ยก้นหลงดีวนถึงนั้น กล้องเอาที่เปิ้นมากล้องก็ตัวนั้นเงินคำอาณาอ้อจ่าเปิ้นมากุมกำทิ้งเปิ้นมาอยู่ในเขายิบ เออมันเป็นจังนั้นกว่ากะ อันเสียนป้ายมาลาดได้ เลยลองว่าหักเอ็ดหลูกัน เฮาได้หนังกันกูป้าลูกหลาน โกซึกหารสันปาไตนั่นเป็นสายเลือดไต โกเลยกว่าลู่ซุ่มตายย้อนก้นหลง สือเทียนขุนเสียง จันคืออันอยู่ที่บ้านให้ ปีน้องเขาว่า โหปงเอิงเมืองเปง ตีเกี่ยวงัก จุ่มเหลอลากเอาหมากสอดมาวาง เหนือเสียนดังปลึ้ง กาหลง ก้อยกาเล็กยกย่อย อันตายก่อนในกา กาเล็กเล็กกาเยอะ ก็นำไม่ ปองว่า ใครขี่กาหยบยอ หยบยอ เสียได้ขึ้นล่อง ยิบกองไอ้สางเล่า สางเล่าให้มันเกี่ยวนั่น ปานนั้นมันเสียงอย่าง ปานเมื่อเลียวในใครเกี่ยวใน จางหล่อยา หมักต้องอย่างเออเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น อะไรปันฟังจุ่มสิไดกาปอเตียดวันให้เฮาขา อย่าไป หาลองสุกสักต่อกวนมึง อย่าไปกว่าออกข้อสั่งว่าเตรียมได้ออกวัน กวนวันกวนเมืองสู่ หูโปงห้าจื้อไหน นะ อย่าไปกว่าจอก กวนวันกวนเมือง อย่าไปกว่าห้องอาเวนมาเตาเล่ลึงจึงโตกวนเมือง เฮ็ดสังลาจอมเสียนดาสายตังมันใกล้มี หมักหก หมักขู่ในมันก็ขู่ไว้จอมผังตั้งห้า จางเป็นไร พอเหยียบย่าหมักขู่ที่ในเตียบ ซึกโคเขียวเขาคาซ้ำในเป็นเพกึ่งกัน พอมันปึ้งบางขึ้นมา อะไรก็หลีไม่ใจจามไว้ ปีนอสาวคือเมืองสันบ่อย อ่อนกันทัดด้วยลูก เสียนไปลาดมือเลยนี่ ปีลองตี กูก็ก็ยามหันอามาได้เป็น เกี่ยวกูอ่างโตห้าเสียดาสายด้างอันเลยพอหมากมันปึ้งขึ้นมา ลองตีสิมกาวานให้สิโคเขียวห้าเป็นเพกึ่งกลางหลายปอกหลายกัน ไม่ใจต่อกันเลอุปกานั่นกุย ปีนอเขาว่า ตามคำ เผยเผยก็ตีวุ่นว่า ปอเปลี่ยนตามคำในตีหลอดพี่เอาไว้ ก็อันเปิดสอดก็มันหันเฮาเฮาก็หันมัน มาได้ปีเท่านั้น พอได้มามุกมาอยู่ต้นเสียดาสายตั้งให้เปิดสอดอ่ะ หลายวุ่นกุยกา ก็อันหยานนั่นเต้ มันเปิดชาวสี่จุมอง ภายแล้วข้างหลังจื้อจัดภายแล้วข้างหลังวันมึงภายแล้วซาลองสุกสักโลลักโนด ปล่อยไว้นักน้ำดินหินผาเขาได้ว่าจังนั้น ปีหน้าทั้งหลาย เออในรายการเสียนป้ายมาเตียงหนึ่ง มีหมังก้อมหูดีปอง ลาดว่าอย่าไปอุบยาว อันในอ่ำใจข่าวเงา โยโย่ กุยกะเมื่อเปลี่ยนข่าวก็เอามาทัดสัง วิเคราะห์สถานการณ์เงาลายอันเป็นอยู่ที่นั่น เอามาทัดสังด้วยว่าก็ไหลเผยเป็นอย่างหือแล เลยลองอันเปลี่ยนมาปังตึกสิ่งกองแดดจื้อในยอด เยาก็เปิดสัง ให้หู้จังนั้น ย้อนว่ามีลองหักหลังจื้อจัด หักหลังกวนเมือง ห่มผู้เขียนเพียวไต้ เฮ็ดเป็นการเยียนสู่ เอาเมืองใต้เทียบถือปันผู้เขียน มันจังไรเปลี่ยนมาเลยลองตอบเปลี่ยนขึ้น ตื้นที่ได้เพียวมวยกัน ภายแล้วภายหนึ่ง พี่น้องปะโอเพียวโคเขียวห้ามานเพียวห้าป้องสู้หนังกันเพียวกันขึ้นห้า เลยลองหมากเตียบตีโหปงเอิงเมืองเปงตี จอกนัก ตีนั้นไง ตีเป็นหมู่วันพี่น้องปะโอห้า จีสมาจอกนัก จางเป็นความปะโอ อามนั้นก็ ย้อนนั่นแหละเขาหนักปัน ปีเขียวเขา กาหลงหนึ่งลำ ห้ำแบบกาเล็ก กวย จุมาให้วันมื้อไหนพี่น้องทั้งหลาย อันเขาถูกลีเฮ็ดนั่นได้มือขึ้นวางให้ อันดังเฮาข้าว่าห้องว่าสิกองสี อันอยู่ประมาณมาสาวสองปีเนี่ย กวนปานใหม่มื้อเหลียวได้อันตีผู้ก็มีอันเดียมต้องก็ได้มีอยู่ แต่ กูอ่ะ เฮาหลุดตัวขึ้นขึ้นจะได้ว่า พยายามเป็นซึกกองสีพยายามอยู่จอมมันมาสาวสองปี พยายามห่มมันเสียยื้อก็เจ้าคุณสาปานั่นเอเนี่ยเฮาหลุดด้วย ภายห้องเอากลุ่มนิดมาเกาในเมืองใต้เฮา เมืองใต้จอดมดเข้าสารกาใต้ปอหลีห้องให้งางาใจมูปอไหลเฮ็ดความว่าจือนั้น จุ่มไหลเนี่ยจือไหนให้คนเมือง อ่อนกันด้วยให้ฮู้ว่าจุ่มไหลเป็นผู้เขียนจุ่มไหล เป็นศึกเกียรติขีที่จากบ้านเมือง ปีนเอาทั้งหลาย อันนี้ก็มาสร้างล่างเลยซับแรงนี่กัน ให้ได้ฮู้ให้ได้หันปรอนตอนหนึ่งว่า เงาลายดังหูปง อึ่งเมืองเต็งที่เกี่ยวงาแต่ กา ปิว หวังว่าหมากให้มันตีเคียงไหมกะ เออย้อนว่ามันเป็นยาม ยามเลยไพ่ไพ่เลยยาม พอมันตุ่มยากัน มันปันตังตุกข้าขันใจปีเขียว ปีดอทั้งหลาย อันนี้ก็ลีรู้สึกโคเขียวเฮาค่ะ อามาได้เป็นเจ้าโซ่ห้าเป็นถึงภูมิจันอามาได้เป็นเจ้าเสียงว่าห้าเย่าก็ เทียงหลายหลายเจ้า ตีนปุดขาหัก มังก็ก็หูว่ามีมังก็ก็เขียนพอหาย มังก็ก็ไล่ตายยำเสียนาสายตั้งเป็นโกเป็นโก แต่ให้ก้นหลงวันให้ สักสาลมใจไรเงินไรคำเสียแลเกี่ยวซื้อ ย้อน กวนดังเหนือนั่น กินจางเปิ้นกวนดังเตอเนี่ยซ้ำอำหูถามว่าก้นหลงเหตุการณ์ที่ใดขัดใจปันกอบนั้นได้เหมือนดังขัดใจตายปีน้องหูปัญญาทั้งหลาย ลีเสลายกันเฮาเปลี่ยนใต้หนังกันกะ เป็นเจ้าคือในเมืองใด สายเลือดใด โคเขียววันให้ อันใกล้เหลหัน เพราะว่าปากด้วย หน้าตาก็สำเนียงใต้ นะ สักเขียนลายน้ำมอกิ่งก็สำเนียงใต้ ตีแล้วตี อำเรียบรอดเพนั่น เปิ้นก็ใจวานให้ ทุกอ่อนหูกว่าหญ้าก็ตายอ่อนตั้ง ปีดาวเขาวนได้ว่ากุนเลยหมักต้องเหลียงเนี่ยสองมันขำกันฮะ ฮะสองมันขำกัน กวนเลยหมักต้องเหลียงเนี่ยมันจะมีเฮกัน ปอกว่าก็ปึ้งปัง ซึกก็เป็นเพกึ่งข้าง หอดถึงว่าเมืองภูเมืองโจมเมืองกัดเมืองเยม จากนารู้เป็นเรื่องขนาดจากนาเนี่ยไรเกิดครับ ไรเกิดอยู่เวกาหาที่เกิดมันมีฮะ แม่ห่างนางไม้สาวันไปเมื่อเราไปกว่าเมืองไทยไปกว่าเมืองขี่ไปกว่าเมืองมันมันดีกว่าเกิดที่แล้วล่ะ เพราะหัวเป็นซึกวันให้เปิ้นซ้ำปันตีสันทีเที่ยงรู้ก่อน ย้อนเปิ้นหัวเมื่ออยู่เมืองก้นก็เมือก กุ้ยกะปะเป็นผีเอาวิ่งเย็นขันเงามันก็อำโลปันเข้าขึ้นเข้าเวียงเลยจำตัวเข้าละละเมือกกวนเมืองซ้ำดีว่าจังนั้น ปีเนาะว่า เออในศึกใด SSPP โคเขียววันให้ อันเฮาเป็นได้หนังกัน เลยลองฮักกัน แลไม่ใจ อย่าไปเอาลวดเอากา เสียแลเท่าขึ้นเท่าลงหาปีกินก้นเมืองเฮ็ดเป็นการเนียนสุ เมื่อนั้นหูปงเอิงเมืองเป่งตีเกียกงัก หมากสอดหนัก กาเล็กหนึ่งลำปิวกาอย่างหนึ่งลำก้อยก้นขี่มาก็ยอกย้อย ปิวลงลอยที่นันเทียงเย้ามือว่าใน วันที่สาวสองโหคำกานั่นปีนอกต่างหลาย เสียดายกัน ป้อมมีลองป่นเปลี่ยนกันก็เต็มหัน ลองลู่ซุ่มตายของซึโคเขียวเขาค่ะ ใจเรียกน้ำตาตกในอกอยู่ย้อน ซึหารจันปะไตอ่ำพ้องหรือไรคอสั่งกวนเท่ากวนกี่วันให้ อันนี้ก็มาสร้างล่างเลยซับแรงนี่พี่น้องไทย โดยลองเงาลายหมักสด กากวนปังก่อยและจุ่มมันให้ไหลลู่ไหลซุ่มนะในหัวข้อที่หนึ่ง หมายสองเฮาคามาด้วย ป้ายมอนขอนเฮียง ไลฟ์สดในออนไลน์ ตาหังลาเนี่ยตาจ้อยก้นปลายพี่ ปลายพี่ในเสียนลายลา หมายหนึ่งหมายสองหมายสาม เสียนปลายยามา ทัดสั่งในรายการ อยู่เมียว่าเขาเจ้าก็ดีกว่าจ้อยก้นปลายพี่หมายสาม หมายหนึ่งเป็นที่หือหมายสองเป็นที่หือเอ๊สร้างล่างบันนี้หนึ่ง หมายหนึ่งในนางยิงไตคือไตอันอยู่ในคูในเวียงทางเยอรมันเฮ็ดก็มันแหละมีปีนอกเป็นมัน ย้อนลูกเขาอ่องสิบตัน สีแหล่เอาโพมัน เงาไล่หนีเขาก็ ปอกมือเย็นกลุ่มเล็กตุนตี มือจอมคือมันเขา หมายสองกวนมากมีหลีเปลี่ยนไปออกลาซิวเกียกมีสี่โป้ปอดของเสียได้ กว่าอยู่เมืองมาหน้าเมืองใต้ปอจานห้าบ่ขาดขึ้นขาดหัวอันไหนเป็น กวนนี้ ขึ้นเดี๋ยวก่อนเรียกว่ารถกล้าเต็มทุน ปลายก็ตึกมีอยู่ เขาได้หมายสอง เวกาหมายสามนั่นเปลี่ยนเจือนมาอยู่ดีปางหลงห้าลายค่า ย่องว่าสู่ห้า ยองคำห้า ปีนอทั้งหลาย อันมาอยู่ในการในกยองเจ้าในอันในหลีจอยหมายสามใน ย้อนว่าเปลี่ยนชื่อคือใด อันอยู่ไว้ในคูนเวียง กุยกาป้ายมามีเต็มทนเมื่อไรป้ายก็อ่ำมีเงินแต่ดีกว่าขาดขึ้นเป็นหลังไม่ ปึงห่มปึงพวยสังขาศาสนาจะได้อยู่ไว้ในกยองเมื่อขึ้นก็อำจ้างขึ้นเป็นซ้ำก่อยเป็นก็มีเป็นลักกว่าสิ่งก็นำก่อนไหนป้ายมอนเขาขัดใจมาสองคืนคอนเฮียงกันมือว่าในโดยมีสิบไป ปั่นปุดกันห้องเพียงความ ลูคำแต่ไล่เงินเสียจอยเถียมกวนปลายพีหยันขึ้นยีอันมามกซ้ออยู่ในการได้เกี่ยว เลยลองจะได้ในอยู่ดีเสียนป้ายเลยจ้าเมื่อยายได้ หันมาเป็นลองดีเลยกำเถียมปันแหม ดีจอย ดีได้มือขึ้นมือผูกในห้องหูนะ เลือนหน้าห้องหูปีหน้าห้องหู ซ้ำในเฮ็ดหือเสียจอยกันกว่าที่ติ๊กละเจ้าเสียเขาได้ตุกค่า เจ้าเสียเขาได้วุ่นนำ ปลายเพอันมานั่น ตีไรมือขึ้นมือขึ้นดำหูน่ะเคลื่อนเฮาเบิ่นบ่ให้ก้อยอ่ะพี่น้องหลาย เออก็ได้ ตึกซนถึงพี่น้องเฮาค่ะ เฮาปันเฮียง ปลายมอนเขาอันห้องเพียงกว่า ตาไล่เงิน ตาคอนเงินห่มเฮียงเสได็จอยเถียมกวนปลายเพ อันนี้มีลองดีที่ กวนปลายเพเซียนหมายสามในเว้ยอันดีใจ สิ่งที่นั่น ในตุ่งวงไต้เฮาคานี่ดีเมืองไทยนี่มีสามเมียว หนึ่งอันก่อตั้งจุ้ม จุ้มเก่าจุ้มมาจุ้มสูจุ้มเฮา ลีอยู่เป็นสังก้วยหลงมอจอยกัน บางจุ้มจุ้มนี่มีโลโก้โลโก้อันไทยมานี่มีโลโก้ นะ เมื่อเรามุกจุ้มเจ้าคือไต้ห้า หนุ่มไต้ห้า อ่า ตื้นกองตื้นกลางห้า เขาก็จอยมาแล้วก็เขียนมา อยู่ยาว่าสิบที่นั่นเป็นจุ้มก็ได้ เข้าหากันคอนเฮียงกันแต่อะไรเงี้ยจะได้จอยคนไปพี่หมายสาม ปีเนาะอะไรอันนี้เป็นลองอีอ่ะ ป้ายมอนคอนกันเนี่ยป้ายมอนออกกว่าที่ป้ายมอนไป เปิ้นห้องว่าสายเราสายนั่น กุ้ยกะเยื่องหมายแต่ดีจอยได้กว่าที่เดียวนั่นก็ ป้ายมอนเฮียงล่ะเนี่ยห้องทิ้งกว่า ก็ไม่มุกหมูจุ่มน่ะ อันอยู่ในตรงวงเจอในเนี่ย ตาคอนเฮียงตาหาเงินสิได้จอย เออนี่ก็ย้อนมีจุ่มมีโลโก้ไว้นี่ก็เข้าใจกันพี่น้องลีพี่น้องทั้งหลาย หมายสามนี่ล่ะหมายสามในคนทัดสังข่าวอ่านการเมือง อันเฮ็ดข่าวโยโย่ห้าทัดสังการเมืองห้าเจ้าในก็ลีคอนเฮียงกัน อย่าปีวนว่าข่าวเขาแก้ข่าวเมื่อแก้มาหน้าสูงเออ เกาได้ก็เฮ็ดข่าวว่าไว้ลงมันจ้อยไปอย่าไปวนที่นั่น ปีน้องเขาว่า คนเฮ็ดข่าวในเมืองไทยในเมืองไทย นอกเมืองที่เราสิมา ลองข่าวได้ทัศนการเมืองที่ไหนก็นำนะ พอมีเช่นนั้น จอยกันมาเลย ปุ่งแตกมัน เสียนป้ายอะไรมาห้าพันอะไรปุ่งแตก นะ ก้อที่สองอะไรมาแทงสามพันก้อที่สามอะไรมาแทงหมื่นหนึ่งก้อที่สี่อะไรมากันนั่น มาขอนแห้งกัน กวนปลายพี่เขาอันอยู่ไว้ในเกี้ยวหมุนเจ้าก็ ตีสักษะ อยู่กว่าไรเข้าหึงเยอะก็เจ้าเช้าก็เต็มป้ออะไรหูไข่ ป้ออะไรไม่ใจกันให้บ้าน เออปลายพี่หมูเดียวย้อนว่าตีมือขึ้นก็จางมือเป็นมาซิมเฮือนอยู่นะพี่น้องหลายหรือเส เฮียงการยันมือเฮาขาอันเป็นป้ายมอนกอหลีอันมาก่อตั้งจุ่มสู่จุ่มเฮาสิได้มีโลโก้ข้างข้างมัน เข้าหากันคอนเฮียงกันสิได้จอยที่ในกอหลียาวก็ก้นท่าสางการข่าวอยู่จอกแล้วเมืองเลยก็ยัง กาปานออนไลน์มือเหลียวเนี่ยมันกว้างไกลกันไรฮะ โฮมกันสิได้จอยมาจากไหนเนี่ยแต่มันเหลีย มันเปลี่ยนลองดี เออพี่น้องเขาว่า อีดีเสียนไปก็ติดขัดใจเสด็จกล้องกายเมื่อดีไล่ค่ะ หลายๆจ้องก้วย ขานจะลองกับสิบติดต่อแลเฮียงเน็ตเอาไว้ ใครหู้หูหูว่าก้นปลายเพ มีกาหือวันหมดแน่ ยองหลายหลายอันอันโหลนั่นซ้ำไม่ดีสัง ปีน้องทั้งหลาย อันนี้ก็ตึกซนถึง ปีน้องไทยยังการยานเมือง ให้หมอ งอกไหวขึ้น ขึ้นสุ่มคา ตีเกิดหา วานเฮาปู่หมอนเฮาเกิดที่แล้วจะตีตีสันที เฮาลวนเยาห้ายามเดียวจองเฮาถูกดีจอยขึ้น จื่อคือเฮาอันปลายพี่สิได้มานอนอยู่ในการได้จ้องหาเอ ตีไหน วนด้วยทัดด้วย ไต้จอยไต้ไต้ขึ้นเยอะไต้หรืออยู่เลยไต้จื่อคือเฮาอย่าปล่อยผ้าวางเปลี่ยนกัน จอยว่าที่ ทีมงานของคนเฮ็ดข่าวฮะ ทีมของตรงวงไต้อันเฮ็ดหมู่เฮ็ดจุ่ม ในเมืองไทยฮะ อันนั้นก็ ทีมอาค่อยของปลายมอนฮะ เขาก็จอยมือทีเดียวกันกุ้ยหนึ่งก็ จอยทีละก็เป็นรองนี้เนี่ยนี่ก็ฝากไว้ ปุ่นดาวมือไหน สองหูข้อข่าวหมอสูงครับ